โอเค นี่เรากำลังจะเข้าดอยเต่า ทะเลสาบดอยเต่าและยามนี้ น้ำแห้งแล้ง มองไกลสุดลูกหูลูกตา น้ำอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่สักคืนหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มา ลองดู ดอยเต่าบ้านเฮากันดาร ที่เฮาจากบ้านมาหางานทำเนี่ย ฟังมาตั้งแต่เด็กๆเพิ่งเคยมานี่แหละ ขี่รถลงมาในทะเลสาบ ไม่รู้จะมีที่กางเต็นท์หรือเปล่า อยากจะสัมผัสบรรยากาศดูกัน ข้างล่างนี่เป็นแพอาหาร โอเค